สวัสดีค่ะทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะนะคะ ก็มาดึกหน่อยนะคะทุกคนติดภารกิจในช่วงกลางวันนะคะ ก็มาส่องพลังงานให้แค่สองคลิปเองนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เรามาดูซิว่าความทรมานใจที่เขาจะสื่อให้คุณได้รู้ตอนนี้คืออะไร สามภาพ Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ กับ topic ของเรานะคะ เรามาดูซิว่าความทรมานใจที่เขาจะสื่อให้คุณได้รู้ตอนนี้นะคะ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูซิมันคืออะไรนะคะ ความทรมานใจเนาะ ขอพลังงานค่ะ อืม ออกมาแล้วนะคะ ทุกคน ไพ่หล่นออกมาเองนะคะ นี่คือความทรมานใจที่เขาอยากสื่อถึงคุณ คือเขาอยากที่จะแบบแสดงความรักความโรแมนติกกับคุณนะคะ อยากที่จะอยู่ใกล้ อยากอยู่เคียงข้าง อยากที่จะคิส อยากที่จะทำอะไรต่อมีอะไรนะคะ เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ อยากให้คุณกับเขาได้มาเป็นคู่รักกัน อยากอยู่ข้างๆคุณ อยากให้คุณกับเขาได้เคียงข้าง แสดงความรักกันนะคะ เหมือนกับว่าฉันต้องการเธอมากมายเลยมากๆ อยากที่จะจะทำยังไงให้เรื่องราวระหว่างเราสองคนได้กลับมาเป็นคู่รักกันนะคะ ได้เป็นคู่ที่มีความสุขความโรแมนติกกันนั่นเองนะคะ แหมดีมากๆเลยนะคะ ความทรมานใจที่มันไม่สามารถที่จะที่จะแบบว่า เอ่อ จะแสดงอารมณ์ความรู้สึกกับคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกของการพบเจอ การอยากที่จะได้ใช้เวลาอยู่กับคุณ ใช้เวลาเคียงข้าง เคียงคู่กับคุณนะคะ เขาอยากเคียงข้างเคียงคู่กับคุณมากๆเลย Two of Cups นะคะ แล้วก็สามถ้วย เขาอยากเจอคุณ เขาอยากมีเรื่องราวเฉลิมฉลองเรื่องราวดีๆกับคุณ อยากทำให้คุณมีความสุขนะคะ อัศวินเหรียญ เขายังจดจ่อกับคุณ เขายังคงมั่นคงกับคุณมากๆเลย ยังเฝ้ามอง ยังเฝ้าส่อง ยังเฝ้าดูว่าคุณเป็นยังไง คุณเป็นอะไรบ้างนะคะ คุณเกิดอะไรขึ้นไหม อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้แบบแสดงความความรักความรู้สึกกันนะคะ หนึ่งถ้วย เขาคิดถึงคุณมากเลย ออกมาแล้วนะคะทุกคน เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะนะคะ Judgment แล้วก็เก้าถ้วย เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ อยากเข้ามาเริ่มต้นความรู้สึกใหม่นะคะ ตัวตนของคุณมีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน เขาอยากเป็นคู่ชีวิตของคุณเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคุณพร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะดูแลใครสักคนหนึ่งแล้ว พร้อมที่จะให้อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตแล้วอะค่ะ แล้วก็ Judgment อยากจะตกลงเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขากระทำนั้น ก่อนหน้านี้มันสามารถที่จะเดินหน้าเดินหน้าเคียงข้างเคียงคู่กับคุณได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเขายังคงรู้สึกกับคุณมากๆเลยอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ เขาต้องส่องคุณแน่นอนถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เพราะความรู้สึกรู้สึกคิดถึงมันล้นใจขนาดนี้ เขาอยากกลับมาเป็นคู่รักกับคุณ อยากปรับความเข้าใจนะคะ นัดเจอกันดินเนอร์กันทานข้าวกันปรับความเข้าใจระหว่างคุณกับเขา เพราะเขายังมีความรู้สึกคิดถึงคุณมาก มากอยู่ตรงนี้จริงๆค่ะ หนึ่งถ้วยความรู้สึก ที่อยากเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ เป็นความรู้สึกของความ ความรู้สึกที่มันไม่เคยจางหายไปเลยนะคะ มันมีแต่ล้นเอ่อออกมาในหัวใจมากๆ และอยากจะสื่อว่าฉันนิ่งขนาดนี้ แต่ฉันก็รู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาต่อไปได้ เพราะฉะนั้นยังคงเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ได้มาตกลงตัดสินว่าเรื่องราวระหว่างเราจะเป็นไปต่อแบบความสัมพันธ์เพื่อนกัน หรือว่าเดินหน้าสู่คู่รักกันนะคะ และเขาชอบคุณและคิดถึงคุณมากๆ นี่คือความทรมานใจนะคะ ที่เขาอยากสื่อให้คุณได้ได้รู้ตอนนี้ว่า อยากที่จะแสดงออกอยากบอกว่าคิดถึง อยากกอด อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างมากๆเลย และอยากพบเจอ อยากทำให้คุณมีความสุขด้วย แล้วก็คิดถึงคุณนะคะ อย่างที่บอกค่ะ อาจจะต้องดูรูปคุณด้วยก็ได้นะคะ ถ้าคุณ ถ้าคุณบล็อกเขาไปแล้วอะค่ะ เขาคงต้องส่อง ต้องดูรูปคุณแน่นอนนะคะ คุณยังอยู่ภายในหัวใจเขาเสมอ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆ ไม่ว่าสิ่งใดที่ผ่านๆมาจะทำให้คุณร้องไห้เสียใจหรือว่าอะไรก็ตามแต่ อยากที่จะได้มีโอกาสเข้ามาเป็นคู่รักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ อยากให้พัฒนาไปต่อได้ และคุณกับเขามีความแตกต่างกันหรือเปล่า สองถ้วยนะคะ แตกต่างเรื่องของทางไกล ต่างชาติต่างภาษานะคะ ที่มีความ ที่มีความลึกซึ้งหรือความดีมันอยู่ตรงนี้นะคะ ครั้งแรกคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณกับเขาตกหลุมรักซึ่งกันและกัน ชื่นชอบซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ยังคงคิดถึงกันอยู่ลึกๆ ภายในใจยังตัดกันไม่ขาด และนี่คือสามถ้วย คือสิ่งที่เขาอยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้กลับมาเป็นความสุขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังคงอยากให้ความสัมพันธ์นั้นมาเดินหน้าต่อไปทางที่ดีได้ แล้วก็ไม่ว่าบทลงโทษนั้นจะเป็นยังไงนะคะ Judgment ถ้าคุณไปต่อไม่ไปต่อ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณนะคะ นี่คือ ความทรมานใจที่เขาจะสื่อให้คุณได้รู้ตอนนี้ รักและคิดถึงคุณมากๆนะคะ อยากที่จะแสดงออกความรู้สึกนั้นกับคุณมากๆเลย อยาก อยากให้คุณมาอยู่ในชีวิตของเขา อยากกอด อยากทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คิดถึงแล้วก็ รักคุณนะคะ อยู่ทุกวันเลย ยังมั่นคง แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะคะ เดี๋ยวเรามาขอ wording กันซะหน่อยนะคะทุกคนนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าขอสัก หนึ่งใบ ออกมาแล้วค่ะทุกคน We will be together again นะคะเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือพลังงานของสามถ้วย อย่างที่บอกสองถ้วย พลังงานสวยงามมากๆเลย นี่คือคำพูดของเขาที่เขาอยากสื่อถึงคุณให้ได้รู้นะคะ คนกองที่หนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ ความทรมานใจที่เขาจะสื่อให้คุณได้รู้ตอนนี้นะคะ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานสื่อสารถึงคนกองที่สองค่ะ ความทรมานใจที่เขาจะสื่อให้คุณได้รู้ตอนนี้ค่ะ คนกองที่สอง สิบดาบ มันยังไม่จบนะคะ เขาเฝ้ารอคอยวันแล้วก็เวลาอยู่นะ คุณตัดจบจากเขามา คุณห่างจากเขามาหรือเปล่านะคะ เขากำลังคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆมากมาย การใช้วิธียังไงนะ ที่จะได้เดินหน้าเข้าจีบคุณนะคะ เพราะว่าอัศวินถ้วย เขาข่มความรู้สึกของเขาไว้เหลือเกินนะคะ ออกมาแล้วค่ะทุกคน แหม ไพ่รุนแรงแล้วก็ออกมาเองมากๆเลยนะคะ ตัวตนของคุณเป็น The Empress เขาชอบคุณมากค่ะนะคะ อยากเดินหน้าจีบคุณมากๆเลย คุณสวยสง่างามเป็น The Empress ขนาดนี้เดินออกมาจากเขาแบบมีความสุขในตัวตนของตัวเอง คุณตัดจบจากเขามาหรือเปล่านะคะ คุณสวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วก็การเงิน support ดูแลตัวเองได้ สามารถช่วยเหลือเป็นเป็นคนที่พร้อมที่จะแต่งงานพร้อมที่จะสร้างครอบครัว เขาหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ คุณ friendly ดูดีมีเสน่ห์ และคนคนนั้นก็รู้สึกว่าเป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์เช่นกัน คุณกับเขาทะเลาะกันมีปัญหากันมีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าขึ้นห้าไม้เท้าแล้วก็ Devil เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ เขาต้องการที่จะมาพบเจอกับคุณมากๆเลย ขอหนึ่งใบทำไมต้องเป็น Devil นะคะ ขอหนึ่งใบทำไมต้องเป็น Devil ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู เขาอยากมาพบเจอกับคุณค่ะ คนแดนไกลคนนี้สามไม้เท้า พ่อหนุ่มแดนไกลหรือสาวทางไกลนะคะ อะไรประมาณนี้นะ คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ ด้วยความที่ว่าคุณสวยดูดีมีเสน่ห์แล้วก็ตัดจบจากเขามา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ความรู้สึกที่มันอยากที่จะสื่อสารด้วยความทรมานใจเหลือเกิน คือเขายังไม่อยากจบค่ะ อัศวินถ้วยเขาข่มความรู้สึกของความต้องการไว้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าเขาจะเดินหน้าจีบคุณยังไง ไม่ว่าเขาจะพยายามที่จะเข้ามาหาคุณพูดคุยกับคุณยังไง เด็กถือดาบไม่ใช่ค่ะ ขออภัยหนึ่งดาบ เขาอยากเข้ามาจีบคุณ อยากเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุย อยากชัดเจนในเรื่องราวความสัมพันธ์กับคุณ นะคะ อยากที่จะคว้าหัวใจคุณมาครอบครองให้ได้ คิดทบทวนอะไรต่างๆมากมายที่จะทำยังไงให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เดินหน้าสู่ความสัมพันธ์หรือว่าได้พบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง จะทำยังไงให้ได้หัวใจคุณมาครอบครอง เขามองคุณว่าคุณอยู่สูงค่าและก็งดงามมากจริงๆ อยู่สูงกว่าเขาด้วยและความที่ว่าคุณกับเขาไม่เข้าใจกันทะเลาะกันมีปัญหากัน ทำให้เขาเก็บกดและเก็บอารมณ์ไว้มากๆนะคะ อยากที่จะแสดงออก อยากที่จะพูด อยากที่จะมาคุยกันอย่างต่อหน้าต่อตา ให้เข้าใจ ให้ ให้เคลียร์กันมากๆเลย นั่นคือความทรมานใจ เพราะว่าอยากคุย อยากพูดคุย อยากเปิดเผย ความรู้สึกมากๆ และสามไม้เท้า คนแดนไกลทางไกลคนนี้นะคะ รู้สึกว่าเป็นหนุ่มที่มาดมั่น ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดง่ายๆ และฉันก็ไม่ยอมถอยง่ายๆด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มาเล่นๆด้วย เพราะฉะนั้นเขาอยากเดินหน้าจีบคุณให้มีความชัดเจน พูดคุยให้มีความกระจ่างและเข้าใจ ถ้า ถ้าสิ่งใดมันทำให้รู้สึกว่า ทะเลาะกันหรือไม่เข้าใจกันนะคะ เพราะเขายังคงตัดคุณไม่ขาด ยังคงต้องการคุณมากๆเลย แล้วก็คิดถึงคุณมากๆค่ะ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา ถ้าคุณไม่ได้อะไรเขา เขาต้องส่องต้องดูรูปคุณแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณสวยงามมากๆ สวยงามมากๆขนาดนี้นะคะ คลั่งไคล้และก็ crazy คุณมากๆ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกว่าติดกับอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายทางไกลหรือว่าอะไรก็ตามแต่อยากเข้ามาใกล้คุณ อยากเข้ามา แสดงความ รักเดินหน้าจีบนะคะ แต่ก็ข่มใจไว้ด้วยความที่แบบว่า I lost myself นะคะ for a little while นะคะ ฉันสูญเสีย บางสิ่งบางอย่างไปในชั่วขณะนะคะ คือเขาสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้มันจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณมันรู้สึกว่า เอ่อ ไม่เป็นตัวของตัวเอง ต้องข่มอารมณ์ ต้องเก็บความ ต้องเก็บอารมณ์ไว้ เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณมากๆ เขาอาจจะรู้สึกประหม่า นะคะ ด้วยความที่ว่าคุณสง่างามมากๆเลยนะคะ ต้องข่มอารมณ์ ต้องเก็บอารมณ์ไว้ ยิ่งอยู่ห่างกันไกล ยิ่งไม่เข้าใจกัน ยิ่งเก็บอารมณ์ ยิ่งข่มตัวเองไว้ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ด้วยความที่อยากที่ให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเดินหน้าต่อได้ อยากที่จะพูดคุยกับคุณให้ชัดเจนให้เคลียร์ขึ้น ด้วยความที่ว่าไม่เข้าใจกันทะเลาะกันแล้วมีปัญหากัน แล้วก็ยังคงเฝ้ารออยากที่จะเข้ามาคุยกับคุณให้ชัดเจนและกระจ่างและเข้าใจด้วยนะคะ คนกล่องที่สอง เขายังรอคอยอยู่ นี่คือความทรมานใจของเขา ทั้งคิดถึง ทั้งอยากคุยให้เข้าใจ อยากมาเจอกับคุณด้วย แล้วก็ไม่ได้มาเล่นๆรอโอกาสนั้นอยู่นะคะ คนกล่องที่สองนี่คือความทรมานใจที่เขาจะสื่อให้คุณรู้ตอนนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่า ความทรมานใจที่เขาจะสื่อให้คุณ ได้รู้ตอนนี้คืออะไรนะคะ ความทรมานใจที่เขาจะสื่อให้คุณรู้ตอนนี้ค่ะ คนกองที่สาม เด็กถือเหรียญ เขารอคอยโอกาสอยู่อะค่ะ เหมือนกับว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจะรู้สึกว่า นิ่งกันไป มีอุปสรรคกันเกิดขึ้น เขารอคอยโอกาสอยู่ ตัวตนของคุณเป็นราชินีถ้วยธาตุน้ำนะคะ เป็นหญิงสาว หรือชายหนุ่ม คุณผู้ชายก็สลับตัวตนนะคะ คุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง เป็น เป็นคนสวย เป็นคนอยู่ด้วยแล้วมีความสุข ดูเย็น ดูนิ่ง ดูเป็นตัวของตัวเอง ดูน่ารัก ดูน่าทนุถนอมนะคะ เป็นคนที่ตัดจบเทจบได้ดีเช่นกัน คุณเป็นคนที่เซนซิทีฟ อ่อนโยน อ่อนไหว ลังเล คิดมาก คิดเยอะนะคะ อัศวินไม้เท้า เขาไม่ยอมแพ้นะคะ เขาอยากที่จะเข้ามา เหมือนกับว่าเขาชอบคุณมากค่ะ เขารอโอกาสที่จะเข้ามา จีบคุณ จีบคุณจริงๆด้วย อยากเข้ามาแสดงความ ความรัก ความสัมพันธ์ด้วยนะคะ Justice อยากได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ อัศวินดาบนะคะ การพูดคุยคุณอาจจะเทจบจากเขามาก็ได้ หรือคุณกับเขาไม่มีความไม่เข้าใจกันนะคะ หรือมีปัญหากันเกิดขึ้น มีความไม่เท่าเทียมกันเกิดขึ้น คุณอักหก หักอกจากเขามาหรือเปล่านะคะ เพราะว่า อาจจะเมาไม้ <laughs> นะคะ เมาไม้รู้สึกว่าเรียกร้องความยุติธรรมในความสัมพันธ์เหลือเกิน ฉันจะทำยังไงที่จะได้หัวใจคุณมาครอบครองนะคะ เด็กถือถ้วยเขาเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยนะคะ คนคนนี้ดูขี้เล่นดู friendly ดูน่ารัก ถ้าอายุมากกว่าคุณนะ ก็จะเป็นคนที่แต่งตัว อ่อนกว่าวัยสมวัยนะคะ เป็นบุคลิกที่แบบอ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยนะคะ เขานะ เป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยด้วยค่ะ และเป็นคนที่นิ่งๆเหมือนกันนะคะ และเป็นคนที่เป็นธาตุลมก็ได้ คนคนนี้เป็นธาตุลม ทำอะไรถ้าเขาอยากจะคุยก็อยากคุยกันแบบตรงๆมีเหตุผลนะคะ คุยกันอย่างเป็นผู้ใหญ่คุยกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับ เมสเสจ นะคะ จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะเขาอยากคุยกับคุณแบบ ซึ่งซึ่งหน้านะคะ คุยกันอย่างมีความเป็นผู้ใหญ่คุยกัน เพราะฉะนั้นเขารอคอยโอกาสนะคะ รอคอยโอกาสที่จะได้ฝ่าฟันอุปสรรค ที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณ ที่จะได้เข้าโอกาส เข้ามาเคลียร์ เข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นเองนะคะ เพราะเขาชอบคุณ นะคะ เขาชอบคุณมากๆเลย เพราะฉะนั้นใน ในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้โฟกัสอะไรนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้โฟกัสกับเขานะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าได้รับข้อความจากเขาคนนี้ อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้ค่ะ เพราะว่าอัศวินดาบมันเป็นความรวดเร็วนะคะ เพราะเขาอยากชอบคุณแล้วเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปต่อได้นะคะ I am becoming นะคะ a better person นะคะ เขาจะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่เป็นคนที่ดีกว่านะคะ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่รู้สึกว่าทำให้คุณเสียใจก่อนหน้านี้นะคะ อะไรที่รู้สึกว่าไม่ ไม่ ไม่ยุติธรรมไม่เท่าเทียมกันก่อนหน้านี้อะค่ะ เขาก็อยากกลับมาทำสิ่งเดิมให้มันดีขึ้น รอโอกาสที่จะได้เปลี่ยนแปลงได้แก้ไขกับอนาคตที่เข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะทำให้คุณเสียใจ อาจจะทำให้คุณได้เทจบจากเขามานะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณมองโอกาสอยู่นะ ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า แต่อัศวินไม้เท้า ผู้ซึ่งจะลุยจะฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้หัวใจคุณนะคะ อยากแสดงออกความรักความสัมพันธ์กับคุณเหลือเกิน เพราะเขาชอบคุณนะ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงดีได้แต่หวั่นไหวนะคะ ได้แต่หวั่นไหว ได้แต่เฝ้ารอ ให้คุณได้รู้สึกว่าช่วงเวลาแห่งอารมณ์ที่แบบว่าร้ายๆไปดราม่าไปก็อยากให้มันมีช่วงจังหวะที่ดีขึ้นนะคะ อารมณ์ของสองคนได้รู้สึกว่าโฟลว์และมีความสุขขึ้น อยากที่จะมีโอกาสได้เข้ามาพูดคุยกับคุณให้กระจ่างและเข้าใจในความรู้สึกว่าเขายังคงคิดถึง แล้วก็อยากมีโอกาสได้แก้ตัวใหม่นะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมกับกับความทรมานใจที่เขาจะสื่อให้คุณรู้ตอนนี้ค่ะทรมานใจมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นอนอยู่กับพื้นแล้วนะคะ <laughs> เมามากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากกลับตัวกลับใจทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นใหม่กว่าเดิมอย่างแน่นอน ถ้ามีโอกาสนั้นค่ะ คนกองที่สาม ยังไงก็ถ้ามีได้ ได้ ได้ ถ้าได้มีโอกาสได้เจอกันได้คุยกันก็ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ